นะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับลูกชายสุดที่รัก วันนี้นะคะทุกคนเราจะพามาดู สินค้าหรือว่าวัตถุดิบที่เราควรที่เราจำเป็นนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างต่างถิ่นนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อย่างอ้ำก็คนอีสานนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ก็จะชอบอาหารอีสาน ชอบอาหาร อาหารไทยของเรานะคะ สิ่งที่จำเป็นที่เราจำเป็นต้องซื้อนะคะ ที่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะคะ มีอะไรกันบ้างราคาเป็นยังไง วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกคน ไปรับชมกันเลย ถ้ากลับมาจากซื้อของนะคะ ระหว่างทาง นี่ก็มี ตัวน้อยมาช่วยเก็บของต้องรีบนะคะ เพราะว่ามันดึกนะคะ ค่อนข้างจะดึกมาก อ้ำก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาดูสินค้านะคะ ของเอเชียนะคะ ช่วงกักตุน <laughs> ช่วงโควิดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นสินค้าเป็น อาหาร แห้ง ที่ซื้อมาจากแมคโครนะคะแปลว่าสำคัญมาก สำหรับคนไทยคนอีสานอย่างเรา เนี่ยค่ะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ราคาเป็นยังไงบ้าง นะคะ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ด ของกินนะคะต่างๆนะคะ จริงๆก็ซื้อมาทำเอ่อได้หลายเดือนอยู่นะคะ ครั้งละครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือกินได้เป็นเดือนนะ นะคะ บางอันก็เป็นเดือนอย่างนี้ แต่ว่าอย่างเช่นกุ้งอะไรเนี้ยก็บางทีก็แบ่งไว้ ช่องฟิตนะคะ แล้วก็พวกปลาเนี่ยไว้ช่องฟิตนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาแบบนี้เลยนะคะ มาดูข้าวสารอันแรกนะคะ ประมาณห้ากิโลนะทุกคน เนี่ยห่อเนี้ย ราคาปกตินะคะ ก็คือหมื่นสองพันฟอร์อินก็คือประมาณ เออพันสองร้อยบาท แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันฟอร์อินนะคะ อ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ขึ้นแบบ ขึ้นริ้วเลยนะคะ ขึ้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นราคาของข้าวหอมนะคะ ข้าวหอมมะลิ อันนี้แต่ว่าอันนี้ชอบนะคะ เพราะว่ามันนุ่มจริงๆนะคะ แต่ว่าลองยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ซื้อมาแล้วแบบ ชอบมากนะคะ แล้วก็มีที่ซื้อกินประจำก็จะเป็น ไอ อันนี้ค่ะปลากระป๋องค่ะทุกคน ออโร่ปลากระป๋องนะแซนไดนะ อยู่เอ่อ how many how much how many around
Three hundred.
อ่าอยู่ที่ประมาณ กระป๋องหนึ่งเนี้ยค่ะประมาณสามร้อยฟออินก็คือประมาณสามสิบบาทเนาะ สามสิบบาทไทยค่ะทุกคนแต่ปลากระป๋องเนี้ยอร่อยมากเลยทุกคนเหมือนปลากระป๋องไทยมากเลยนะคะรสชาตินี้สุดยอดเนี่ยค่ะ เออขนมจีนค่ะทุกคน อ่าอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกพาสต้าเป็นขนมจีนแห้งก็คือเราเอามาต้มน้ำเนี่ยเหมือนขนมจีนเป๊ะเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็แบบซื้อมาแล้วคุ้มค่ามากเลยนะคะ ห่อหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยฟออินก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทห่อเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะร้อยร้อยยี่สิบบาททุกคน แพงไหมคะเนี่ยอยู่บ้านเรานี้หาซื้อง่ายๆนะคะ นี่ก็เป็นขนมจีนแห้งนะคะขนมจีนนั่นแหละค่ะ แบบแห้งเอามาต้มนะคะนี่ค่ะทุกคนเสนอเมนูมะม่วงค่ะทุกคนมะม่วง มะม่วงสองลูกนี้นะคะทุก คน
A cipőt levesszük, jó?
หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันฟออินนะคะก็คือ
Ne vessük
one thousand ฟออินนะคะ
a cipőt.
แต่ว่าอันนี้ลดราคาเหลือห้าร้อยนะคะก็คือห้าร้อยฟออินประมาณห้าสิบบาท
Levesszük a cipőt.
ปกติจะหนึ่งร้อยบาทสองลูกนี้นะคะสองหนึ่งร้อยแต่ว่าอันนี้วันนี้เขาลดราคานะคะก็เลยซื้อมา
Jó.
นี่ค่ะเห็ด เห็ดค่ะทุกคนเนี่ยเห็ดกล่องหนึ่งเนี่ยทุกคนเอาไว้นึ่งนะอันนี้ซื้อมาสามกล่องเอาไว้นึ่งค่ะวันนี้นานๆทีจะได้กินเนาะประมาณกล่องละห้าสิบบาท ประมาณ five hundred ฟออินนะคะประมาณห้าสิบบาททุกคนโอ๊ย โทษทีนะคะพอดีมันร่วงนะไม่เป็นไรเนาะเนี่ยค่ะทุกคนห้าสิบบาททุกคนดูสิ เหมือนยี่สิบบาทเหมือนสิบบาทบ้านเราเลยนะทุกคน <laughs> แต่ก็หิวเนาะนานๆทีเนาะจะได้กินเนาะซื้อมาสามกล่องนะคะ และเมนูและอันสุดท้ายที่อยากจะจริงๆก็ไม่อันสุดท้ายหรอกเนาะมีปลามีเห็ดด้วยอันสุดท้ายก็คือโค โคโรราบี้นะ
Kohlrabi.
โคโรราบี้อันนี้แหละลูกนี่แหละลูกที่เขามาแทนมะละกออะค่ะเนี่ยทุกคน <laughs> ซื้อมาเยอะมากเลย นี่แทนมะละกอได้นะคะนี่มีกี่ลูกเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้ากี่ลูกวะเนี่ย ประมาณห้าหกลูกอะค่ะทุกคนเนี่ยหนักมากเลยนะคะเนี่ยโคโรราบี้นะ ประมาณห้าหกลูกทุกคนประมาณ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยฟอร์อินนะคะ one thousand five hundred ประมาณ เอ่อร้อยห้าสิบนะคะทุกคน อย่างอื่นก็ราคาปกตินะคะอ่าอย่างอื่นก็ปกติดีเนาะแล้วก็ซื้อซื้อซื้อกุ้งค่ะทุกคน กุ้งถ้าเป็นหนึ่งกิโลประมาณห้าร้อยบาทเนาะ อ่าห้าร้อยบาท one kilo five thousand ฟอร์อินประมาณห้าร้อยบาทนะทุกคนในนิดเดียว แล้วก็มีปลาค่ะไม่นี่นะปลา
Two thousand.
Two thousand เออปลานี่กิโลหนึ่งประมาณสองร้อยนะคะสองร้อยบาทประมาณ two thousand ฟอร์อินเนาะ อันนี้ก็เป็นราคาแบบคร่าวๆนะคะ ทุกคนนี่ซื้อมากักตุนไว้สองสามเดือนเลยนะคะ ไม่ใช่ว่า กินทีเดียวหมดนะคะ เพราะว่า ปกติก็กินคนเดียวนะคะ เพราะว่าไม่มีสามีกินด้วยสามีก็จะกินอาหารของแม่ย่านะนะ อาหารของเขาอะนะคะ ก็แม่ย่าจะส่งอาหารของเขามา แต่ว่าอาหารบางอย่างเขาก็กินได้ อย่างบางอย่างก็ไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นราคาสินค้าช่วง ช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิด ก็จะมีแตงมีอะไรด้วยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้กินเยอะ เนี่ยค่ะข้าวหอมมะลินี่แหละ ที่สำคัญที่สุดเพราะว่ากินทุกวันนะคะ <laughs> ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน